เกลาคาเฟ่ Podcast พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับบรรยากาศสบายๆ เหมือนอยู่ในคาเฟ่พลังบวก ที่รวบรวมวัตถุดิบคุณภาพ พร้อมเสิร์ฟเป็นอาหารสมองและยาใจให้กับทุกคนที่เข้ามา สวัสดีครับคุณลูกค้า วันนี้ก็เป็นวันแรกที่ได้เปิดร้านเกลาคาเฟ่อยู่กับผมวิทย์รับหน้าที่เป็นบาริสต้าที่จะคอยรังสรรค์เมนูจากวัตถุดิบที่หลากหลาย วันนี้ทางเราก็มีเมนูที่จะมาแนะนำนะครับให้กับทุกคนได้ลิ้มลองกันเลย ไม่ต้องสรรหาเลยว่าจะต้องกินเมนูไหน ชิมเมนูไหน เพราะวันนี้เรามีเมนูของความสำเร็จนะครับที่จะให้ทุกคนได้มาลิ้มลองกัน หลายๆ คนอาจจะเคยผ่านช่วงเหตุการณ์ในชีวิตมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างให้มันสำเร็จ หรือบางอย่างที่ตั้งใจทำแต่ก็ไม่สำเร็จสักที เพราะบางทีเราก็เจออุปสรรคขวากหนาม หลายๆคนก็เคยเจอเนาะ อย่างตัวผมก็เคยเจอเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละช่วงก็คือมันอาจจะยากลำบาก บางทีถึงกับยอมแพ้ไปเลยทีเดียวนะครับ ไปไม่ถึงฝัน ถึงแม้เราจะพยายามสักแค่ไหน แต่แน่นอนว่าทุกคนแบบ อาจจะทำสำเร็จ อุ๊ย บางทีอาจจะเจอปัญหา เอ้ย ไม่ได้สักทีนะฮะ แต่ทุกความสำเร็จครับล้วนมีความพยายามอยู่ในนั้น แล้วใครล่ะที่จะเป็นคนบอกว่าความสำเร็จคืออะไร หน้าตาแบบไหน หรือทำไมยังไม่สำเร็จสักทีนะ ทั้งๆที่ฉันก็พยายามมากขนาดนี้แล้ว อยากให้ทุกคนได้มาลองดูสูตรสำเร็จของเมนูนี้กัน นี่ก็คือทางเราเนี่ยได้คัดสรรมาอย่างดีแล้วนะครับ เมนูเกลาเนี่ยก็คือใช้ส่วนผสมได้ง่ายๆนะครับ หนึ่งก็คือเป้าหมายหนึ่งช็อตผสมกับการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งช็อตก็จะได้เมนูของความสำเร็จหนึ่งแก้วอ่าทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเป้าหมายหนึ่งช็อตเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะฮะ จริงๆเป้าหมายหนึ่งช็อตเนี่ยถ้ามองเลยมันก็คือวัตถุดิบที่สำคัญมากๆหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่าการที่เราอยากจะประสบความสำเร็จจำเป็นต้องมีเป้าหมายก่อน เหมือนเป็นการปักธงให้เราเห็นว่าเส้นทางที่เราจะเดินเนี่ยถูกต้องนะ แล้ววันวันหนึ่งที่เราจะผ่านไปในแต่ละเส้นทางของเราเนี่ยควรจะทำสิ่งนั้นไหมหรือไม่ควรทำสิ่งนั้นไหมหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราเจอเป็นโอกาสเราควรจะปฏิเสธหรือรับโอกาสเหล่านั้นมา ซึ่งเราก็สามารถตั้งเป้าหมายเนี่ยแบบได้ง่ายๆเลย หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วแหละว่าการตั้งเป้าหมายมันมีหลากหลายแบบนะครับ อย่างที่เกลาคาเฟ่เราแนะนำเนี่ยก็คือการตั้งเป้าหมายแบบระยะสั้นกลางและยาวนะครับ ก็คือระยะสั้นกลางยาวแบบนี้เลย เพราะแน่นอนว่าชีวิตของคนเรามีความต้องการไม่เหมือนกัน หรือความชอบในของสิ่งเดียวกันนะฮะ บางคนก็จะมองว่าเฮ้ยเป้าหมายที่ฉันต้องการจากมันเนี่ยต่างจากคนอื่น หรือคนมองว่าเฮ้ยฉันต้องการสิ่งนี้เพื่อไปตอบสนองอย่างอื่น แต่ที่แน่ๆครับการตั้งเป้าหมายเนี่ยจะทำให้เกิดขึ้นได้จริงก็เกิดจากองค์ประกอบย่อยๆไปอีก เริ่มจากการวัดผลได้ชัดเจน วัดผลยังไงอ่าทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการวัดผล วัดผลง่ายๆเลย ขอให้มันมีหน่วยหน่อยนึง หน่วยหน่อยนึงหมายความว่าหน่วยเป็นชั่วโมง หน่วยเป็นวัน หรือว่าเป็นกิโลกรัม หรือว่าเป็นจำนวนประเทศก็ได้ เพื่อที่เราจะได้ไม่สับสนตอนหลังครับว่าสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราทำเนี่ยมันสอดคล้องกันจริงๆไหม ถัดมาก็คือการตั้งเป้าแบบที่ทำได้จริง จะใหญ่เล็กไม่สำคัญเลยนะครับ ขอให้ทำได้จริง เพราะบางทีหลายคนปักธงไว้เกินตัวจนเราแบบทำไม่ได้สุดท้ายก็ท้อไปก่อน หลายๆคนผมมองว่าอาจจะเคยเจอปัญหาเหล่านั้นมาบ้างเนาะ อย่างน้อยวิทย์ก็แนะนำนะครับว่าเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆพอดีตัว แต่ถ้าใครแบบเชี่ยวชาญแล้วแล้วก็หาอะไรที่มันใหญ่กว่าความต้องการของเราสักหน่อยนึงนะ เพื่อเพิ่มความท้าทาย เช่นแบบว่าเดือนที่แล้วเราลดน้ำหนักอย่างน้อยเจ็ดโลแล้ว เดือนหน้าขอเป็นสิบโลละกัน และสิ่งสุดท้ายก็คือมีเวลากำหนดให้น้องด้วยนะ เพราะบางทีเราตั้งเป้าหมายทั้งระยะสั้นกลางยาว แต่ไม่ได้กำหนดเวลาในแต่ละช่วงที่ชัดเจน ก็อาจจะแบบงงๆ บางคนก็แบบเฮ้ยสับสน เกิดอาการเบลอๆมึนๆ เหมือนอาหารเป็นพิษเลย ควรระบุไปเลยครับว่าแต่ละช่วงเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ จบเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบของความสำเร็จตัวแรกก็คือเป้าหมาย เราควรจะตั้งแบบระยะสั้นกลางยาว หรือว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยก็ควรจะวัดผลได้ทำได้จริงมีเวลากำหนด มาถึงวัตถุดิบตัวที่สองกัน ที่เราจะทำเมนูของความสำเร็จให้กลมกล่อมมากขึ้น นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลง เฮ้ยหลายคนก็แบบมีความสงสัยแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงมันคือยังไง ต้องเริ่มต้นยังไง อยากให้แปลเป็นไทยง่ายๆก่อนเลยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงก็คือการทำให้ต่างไปจากเดิม อันนี้ข้อมูลแบบง่ายๆเลยนะฮะ บางคนแบบพอจะนึกอะไรออกแล้วไหม เออ บางคนพอจะนึกอะไรออกแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงแบบไหน แต่จริงๆเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความคิดคำพูดการกระทำ ง่ายที่สุดเริ่มต้นจากความคิดก่อนเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจนะครับของเรานะครับ เราอาจจะคุมได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงนะครับเริ่มจากความคิดคลิกเดียวเลยชีวิตก็เปลี่ยนได้ คิดยังไงถึงจะเปลี่ยน ยกตัวอย่าง ถ้าเราเป็นคนใจร้อนทำอะไรก็ไม่เข้าหูเข้าตาเลย ไปที่ไหนก็รู้สึกอุ๊ย เออเห็นรู้สึกแบบตะขิดตะขวงใจตลอดนะฮะ บางทีความคิดเหล่านี้แหละอาจจะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จได้นะครับ อยากจะเริ่มเปลี่ยนมุมมองเนี่ยก็คืออยากให้ชีวิตของเรานะครับมองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติ ดูเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานะ ไม่เอาเรื่องร้ายๆมาใส่ใจคิดเพื่อหาคนผิดหรือจับผิดอะไร เพราะบางคนติดนิสัยชอบบ่นแบบบ่นเล็กๆน้อยๆบ่นไปเรื่อยครับผมแบบบ่นอุบอิบอย่างเจอประตูฝืดชักโครกเสียงดัง น้ำไหลแรงสารพัดสารเพเอามาบ่นได้หมดเลย จนกลายเป็นจุดชนวนเล็กๆ ที่จะทำให้มุมมองการใช้ชีวิตของเราเนี่ยดูลบไปหมด ทั้งๆที่ของเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่แบบนั้น ลองค่อยๆปรับและทำความเข้าใจให้ความคิดของเราเริ่มคุ้นชินกับเรื่องดีๆก่อน เป็นบวกก่อนนะฮะ หรือหลังจากนั้นเราค่อยมาเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างวิธีการหรือการกระทำอื่นๆ หรือว่าบางคนเนี่ยอยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองเข้ากับสังคมได้ง่ายขึ้น อ่า อันนี้ก็หลายคนหลายเคสก็แบบมาสอบถามเนาะ แต่เราก็ยังหาวิธีการไม่ได้ วันนี้ก็มีแนะนำนะฮะทางเลือกที่ควรเลือก แล้วก็นำไปปรับเปลี่ยนตัวเองได้ด้วย ที่จะสามารถทำเป็น step step นะฮะ ทำได้ง่ายๆ โดยเริ่มจาก หนึ่ง การให้ สอง คำพูด สาม ช่วยเหลือกัน สี่ ความเสมอต้นเสมอปลาย พูดถึงการให้ อืม อันนี้ก็เป็นหลายคนนะครับที่หลายคนก็คุ้นชินอยู่แล้วแหละว่าไปไหนมาไหนไปหาผู้ใหญ่หรือไปหาเพื่อนก็มักจะติดของติดไม้ติดมือไป ก็ถูกต้องเลยครับ ก็อย่างที่ภาพทุกคนเห็นเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะครับ หลายคนเนี่ยอยากจะเข้าหากลุ่มเพื่อน หรือว่าอยากสนิทกับเพื่อนนะฮะ ก็แนะนำเลยว่าก่อนเข้าออฟฟิศเนี่ยเราก็แวะซื้อของ ซื้อของบางสิ่งบางอย่าง สองสาม อย่างนะ หิ้วไปนิดนึงในช่วงเช้าไปฝากเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่าไปฝากพี่หัวหน้าก็ได้ใครได้รับใครได้เห็นก็รู้สึกเอ็นดูนะครับ ก็อยากจะ enjoy อยากจะรู้สึกอยากจะเข้าไปรู้จักเรามากขึ้น เห็นไหม นี่เป็นการเราเข้าไปหาเขาแต่เขาก็อยากจะกลับมาหาเราด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งดีเหมือนกันเนาะ หรือว่าการที่เราเรียนเหมือนกันนะครับ เราไม่จำเป็นต้องให้ของอย่างเดียวเห็นไหม บางทีเราอาจจะให้เป็นลักษณะความรู้ก็ได้ เป็นการแชร์ลิงนะครับ เป็นข้อมูลสิ่งต่างๆที่เราพอจะเชี่ยวชาญ อ่า เราก็สามารถไปแชร์ให้กับเพื่อนนะครับ หรือว่าคนที่เรียนด้วยกันได้ นี่ก็คือเป็นการให้ด้วยเหมือนกัน ถัดมาก็เป็นเรื่องของคำพูด อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติเลยทีเดียว เพราะว่าแค่พูดผิดคำเดียวอาจจะเป็นปัญหาบานปลายได้เลยนะครับ เป็นปัญหาที่โลกแตกเลยนะครับ ว่าคำพูดคำเดียวเนี่ยก็ฆ่าคนได้จริงๆ ก็คือคำพูดตรงนี้เนี่ยทุกคนมีติดตัวอยู่แล้วเนาะ จะเอามาออกมาใช้เป็นดอกไม้สวยงามเพื่อยื่นให้กับคนอื่น หรือจะเอาออกมาเป็นดาบที่แหลมคมคอยแทงคนอื่นก็ได้ ขึ้นอยู่กับเราครับ ยิ่งถ้าเราอยากเข้าสังคม อยากเป็นที่รักของใครๆ การพูดเนี่ยแหละคือเป็นสิ่งสำคัญเลย ต้องรู้จักกาลเทศะ รู้จักการใช้คำให้เหมาะสม ไม่ดูขี้อวด ขี้โม้ คุยโต คุยเรื่องที่ไม่ใช่ของเรานะครับ บางทีคนแบบชอบแบบอ้างนู่นอ้างนี่เพื่อให้เราดู perfect แต่จริงๆไม่ต้องเลยนะฮะ เพราะว่าบางคนเนี่ยคือก็พยายามแล้ว แต่บางทีก็เฮ้ยพบปัญหาว่าเป็นคนรู้สึกไม่ค่อยพูดอะครับพี่เข้ากับคนอื่นยากจัง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง อยากเป็นคนพูดเก่งนะ แต่ก็นึกคำไม่ออก วิธีที่ง่ายที่สุดเลยของการพูดนะครับ เริ่มเป็นผู้ฟังที่ดีก่อน เพราะอะไร ตอนเด็กๆนะครับ หรือว่าเรามีน้องๆอยู่ในบ้านเนี่ย ก็ลองสังเกตดูว่าเด็กอายุประมาณ หนึ่งขวบครึ่ง สองขวบเนี่ยกว่าจะพูดได้ เขาก็เกิดจากการฟังสะสมมาเรื่อยๆเนาะ พ่อแม่พูดอะไรก็พูดสิ่งนั้นออกมา เด็กก็จะซึมซับออกไป เด็กก็จะถ่ายทอดออกมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราโตแล้ว เราก็ซึมซับอะไรหลายๆอย่างได้ เพราะฉะนั้นฝึกจากการฟังอะไรดีๆ อย่างพอดแคสต์ หรือจะเป็นข่าวสำนักไหนๆก็ได้ที่มีสาระ รวมถึงการอ่านหนังสือด้วยนะ เพราะว่าหนังสืออย่างเช่นวิชาการเลยเนี่ยก็ช่วยทำให้เรามีคลังคำศัพท์ในการพูดคุยแบบทางการมากครับ เริ่มเป็นผู้ฟังที่ดีก่อน เพราะอะไร ตอนเด็กๆนะครับ หรือว่าเรามีน้องๆอยู่ในบ้านเนี่ยก็ลองสังเกตดูว่าเด็กอายุประมาณ หนึ่งขวบครึ่ง สองขวบเนี่ยกว่าจะพูดได้ เขาก็เกิดจากการฟังสะสมมาเรื่อยๆเนาะ พ่อแม่พูดอะไรก็พูดสิ่งนั้นออกมา เด็กก็จะซึมซับออกไป เด็กก็จะถ่ายทอดออกมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราโตแล้ว เราก็ซึมซับอะไรหลายๆอย่างได้ เพราะฉะนั้นฝึกจากการฟังอะไรดีๆ อย่างพอดแคสต์ หรือจะเป็นข่าวสำนักไหนๆก็ได้ที่มีสาระ รวมถึงการอ่านหนังสือด้วยนะ เพราะว่าหนังสืออย่างเช่นวิชาการเลยเนี่ยก็ช่วยทำให้เรามีคลังคำศัพท์ในการพูดคุยแบบทางการมากขึ้น หรือจะเป็นนวนิยายก็มีหลายรูปแบบเหมือนกัน บางเล่มก็คือซึมซับไปช่วยเราให้เข้าถึงเรื่องของวัยรุ่นมากขึ้น วัยผู้ใหญ่มากขึ้น มันเป็นการช่วยเรื่องของภาษานะครับ คำพูดของเราได้เยอะเลยแหละ และแน่นอนว่าการเข้าสังคมการเป็นที่รักกับคนอื่นๆเนี่ยได้ก็ต้องรู้จักช่วยเหลือคนอื่นด้วย อันนี้มาถึงข้อสามกันแล้วนะ การช่วยเหลือคนอื่นด้วยเนี่ยคือต้องช่วยเหลือได้หลายรูปแบบนะ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือในเรื่องของทางสมอง การใช้แรง การใช้ทุน ทั้งหมดก็คือเป็นการช่วยเหลือหมดเลย อย่าง การที่เราเจอเพื่อนที่มีปัญหา เรายื่นมือเข้าไปช่วย เพื่อนคนนั้นอย่างน้อยก็รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วแหละในใจของเขา ถ้ามีโอกาสเขาอยากจะช่วยเหลือตอบแทนเราบ้าง ถ้าเขามีโอกาส หรือว่าถ้ามีโอกาสไหนที่จะทำให้รู้จักกันมากขึ้น เขาก็อยากจะเข้ามาหาเรานะครับ หรือว่าพูดถึงเรื่องของการทำงานเนาะ ในชีวิตการทำงาน บางทีเราทำงานเสร็จของเราและในทีมของเรา แต่ว่าอีกทีมนึงเนี่ยยังติดปัญหายังทำงานไม่เสร็จเลย เราก็สามารถยื่นมือเข้าไปช่วยครับ เพื่อนคนละทีมได้ ถ้าปัญหาที่เกิดขึ้นเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขได้ เพื่อนๆในกลุ่มทีมเขาก็รู้สึกดีใจ และอยากเข้ามาหาเรามากขึ้นนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลก็คือมาสรุปกันที่ข้อที่สี่แล้วแหละ เพราะอันนี้พูดถึงความเสมอต้นเสมอปลาย มีใครที่ไหนจะรู้สึกดีกับการใช้คำพูดที่ดีให้ความช่วยเหลือแบบบางครั้งบางคราวแบบมาวันเดียวจบเลยอ่ะ มันหายไปในกลีบเมฆเลยอะเนาะ ถ้าอยากให้ความทรงจำดีๆ ความทรงจำระยะยาวของทุกคนเนี่ยเกิดได้ก็ต้องมีความสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลายในการทำทุกขั้นตอน แต่อาจจะไม่ต้องตลอดเวลานะ เพราะบางคนเนี่ยคือไม่เข้าใจว่าการให้ของการพูดการช่วยเหลือเนี่ยเฮ้ยทำเยอะๆจะดี แต่บางทีมันกลายเป็นพิษเนาะ ก็เหมือนแบบว่าเข้าไปลุกล้ำพื้นที่ safe zone ของคนอื่น บางทีเราอาจจะดูความเหมาะสมหน่อย อาจจะเป็นค่อยๆทำวันเว้นวัน สองวันครั้ง หรือมีโอกาสดีๆก็เข้าไปช่วยกันก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเมนูของความสำเร็จหนึ่งแก้ว มีทั้งเป้าหมายหนึ่งช็อต ผสมกับการเปลี่ยนแปลงหนึ่งช็อต เราก็จะทำให้มันละมุนมากขึ้นนะฮะ อันนี้เราได้เมนูมาแล้วหนึ่งแก้ว แต่ว่าอยากให้มันละมุนกลมกล่อมไปอีก ก็คือเพิ่มท็อปปิ้งเรื่องของความพยายามมาอีกสักหน่อย เห็นไหมว่าความพยายามอย่างเดียวไม่ใช่องค์ประกอบหลักที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เนาะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่พยายามแล้วจะประสบความสำเร็จนั่นเอง อาจฟังดูโหดร้ายนะครับ แต่มันคือเรื่องจริง เอ่อ จากเจ้าความพยายามนี่แหละที่เป็นท็อปปิ้งเสริมที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ไวและง่ายขึ้น แต่บางทีการพยายามของเราก็อาจจะล้มเหลว ความเจ็บปวดเนี่ยที่มันเข้ามาทำให้เราเจอปัญหาหลากหลายเลย เราอาจจะต้องเผชิญ สุดท้ายแล้วคนที่รู้ดีที่สุดว่าสิ่งที่เราพยายามไปเนี่ยมันจะไม่เสียเปล่าเลย ก็คือเราพยายามมากแค่ไหนก็มีตัวเราเนี่ยที่ตอบได้ ถูกต้องไหมครับ เมื่อใดก็ตามที่เราเจอปัญหาหรือความยากลำบากให้รู้ไว้เลยนะว่าเรามาถูกทางแล้ว ไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยไม่พยายาม สิ่งใดที่ได้มาง่ายๆ มักจะไม่ยั่งยืน อย่ามองว่าปัญหาหรืออุปสรรค แต่ให้มองว่ามันคือสิ่งที่เราจะทำให้เราก้าวสู่ความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น อย่างประโยคที่พูดว่า no pain no gain และนี่คือเมนูของความสำเร็จที่พร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนได้ลิ้มลองความสดชื่นและปลื้มใจกันไปต่อทั้งวันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาที่เกลาคาเฟ่ของผมถ้ารู้สึก happy กับเมนูที่ผมคัดสรรมาให้ไว้ครั้งหน้าแวะมาใหม่ได้วันจันทร์ที่สามของเดือนหรือสามารถติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube Klaoshow และทาง Facebook เกลานิสัยอันตรายได้เลยนะครับครั้งหน้าอยากจะให้วิทย์ช่วยเสิร์ฟเมนูไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยแต่ว่าใครนะครับที่ฟังแล้วเอ๊ะคุ้นๆกับสี่ข้อที่วิทย์พูดไปด้านบนนะฮะว่าหนึ่งการให้สองคำพูดสามการช่วยเหลือกันสี่ความเสมอต้นเสมอปลายมันอยู่ในธรรมะหมวดไหนที่เราคุ้นชินก็สามารถคอมเมนต์ใต้ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่แวะเข้ามาเป็นลูกค้าคนแรกของวิทย์ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ